ทดสอบจริง ยางกันน้ำประตูม้วนป้องกันการรั่วซึมได้ดีแค่ไหน หากประตูม้วนของคุณไม่ได้ติดตั้งยางกันน้ำ มีโอกาสที่น้ำจะรั่วซึมไหลเข้าสู่ภายในอาคารสูงมาก เพราะมีช่องว่างระหว่างฐานล่างประตูม้วนที่ไม่แนบสนิท ยางกันน้ำคุณภาพสูงผลิตจาก PVC เกรด A เหนียวแน่นคงทนยืดหยุ่นสูง จะเห็นได้ว่าปริมาณน้ำที่รั่วซึมลดลงเป็นอย่างมาก เมื่อเทียบกับประตูม้วนที่ไม่มีการป้องกัน ขั้นตอนติดตั้งยางกันน้ำ 1. ไขน็อตฐานล่างประตูม้วนออก 2. เจาะรูยางกันน้ำและนำไปใส่ร่วมกับฐานล่าง 3. ขันน็อตยึดให้แน่น เมื่อติดตั้งยางกันน้ำแล้วจะช่วยลดเสียงในการเปิดปิด รองรับแรงกระแทก และลดช่องโหว่ในการรั่วซึม ป้องกันสนิมลดการรั่วซึม ด้วยยางกันน้ำประตูม้วนคุณภาพ